มาค่ะ วันนี้คนป่วยอยากกินส้มตำขูดมะละกอ
มือตำในตำนาน
เอ้ยไม่ขูดดิสับเองเลยจ้า <laughs> มือสับในตำนาน เจ๊เทียมเป็นแม่ค้าส้มตำมาก่อนนะ
พริกแห้ง
วันนี้เราใส่พริกสดพริกแห้งแล้วก็กระเทียม แล้วก็มะนาวมะเขือเทศ น้ำตาล น้ำปลาร้า วันนี้เจ๊เทียมใช้น้ำปลาร้าต้มนะ มันจะได้แบบเยอะๆหน่อยใส่น้ำเยอะๆ
ปลาต้ม
<laughs> นี่ ใส่ไปเลย อยากกินเส้นมะละกอสับ แต่ปกติชอบชอบมะละกอขูดนะ แต่ขูดแล้วเส้นมันเหมือนจะเละๆชอบขูดที่มันแบบเป็นแท่งๆอ่ะ นี่แล้วก็ ตำยกๆ
สับสับ
แล้วก็ใส่กุ้งลงไปนิดหน่อย กินกับขนมจีนนะ ตอนแรกว่าจะใส่ขนมจีนไปไปตำซั่ว แต่ว่า กลัวมันไม่อูมามินะ เลยกินแยกดีกว่า เป็นไงน่ากินไหม
โอเค เจียไม่รู้
ตำส้มตำฝีมือเจ๊เทียม
หลา ย
อร่อยกว่าเราตำนะ นี่เด้อ มากินด้วยกันนะ ไปละ บ๊ายบาย